มาเรามาต่อกันกับแผ่น VCD มวยปล้ำนะครับ รหัส W306 ถึง W515 นะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ ชุดนี้เป็นศึก Survivor Series ครับ ปี 2003 รหัส 306 มันมีแมตช์อันเนี้ยแมตช์แบบทีม Eric Bischoff เจอกับทีม Stone Cold นะครับ ปล้ำแบบแพ้คัดออกอะ่ะ เป็นแท็กทีมประเพณีนะครับ แล้วก็มีแมตช์การปล้ำสำคัญก็คือ Undertaker เจอ Vince McMahon แล้วก็ Undertaker ก็ถูกฝังแล้วก็กลับมาเป็นสัปเหร่อครับ กลับมาใน WrestleMania ครับที่ 20 อันนี้นะ แล้วก็อันนี้รหัส 307 ครับ ศึก Raw ปล้ำที่ลอสแองเจลิสแล้วก็โคโลราโดสปริง เป็นปี 2003 นะครับ Raw 2003 แล้วก็ 308 ครับอาร์มาเกดดอน2000 เท่าไหร่เนี่ย 2003 เป็นค่ำคืนที่กลุ่ม Evolution นี่ได้แชมป์กันทุกคนครับ แรนดี้ ออร์ตันก็ได้ ทีเอสก็ได้ ริกแฟร์ก็ได้ บาติสต้าก็ได้นะครับ แล้วก็ 309 ครับ ต่อเลย เป็น Raw ปล้ำที่แวนคูเวอร์แคนาดานะครับ หน้าปกก็มีพวกโกเบิร์ก ทีเอส สกอตสไตเนอร์ W309 แล้วก็ W310 นะครับ Best of ปี 2003 รวมเหตุการณ์พวกแมตช์พวกอะไรเงี้ย แมตช์ในศึกใหญ่ศึก Raw นะครับ ของปี 2003 ที่ว่าแบบสนุกที่สุดอะ Best of Raw นะครับ ประจำปี 2003 Raw SmackDown รวมพิษมิกโฟลี่ครับ อันนี้มันมีทั้งหมด 3 ชุดนะ โดยสแควร์ออก 3 ชุด ชุดละ 2 แผ่นก็มี 6 แผ่นนะครับ นี่ชุดแรก W313 ก็ W315 เป็น SmackDown ครับ ปล้ำที่ดีทรอยต์มิชิแกนนะครับ 2003 เหมือนกัน แล้วก็ศึก Raw ครับ W316 จะเห็นว่ามีสติกเกอร์มีเดียเป็นสี่เหลี่ยมนะ ปล้ำที่ทูซอนกับลาฟาเยตนะครับ ลาฟาเยตนะครับ แล้วก็ต่อด้วย W317 ต่อกันเลยนะ SmackDown ครับ ปล้ำที่เบอร์มิงแฮม อลาบามา ผู้หญิงคนนี้คือนีเดียนะ อันนี้คือบิลลี่กัน เป็น SmackDown ครับ นี่ มันก็มิกโฟลี่ ผมขาดชุดที่2อะนะครับมิกโฟลี่ volume 3นะ รวมแมตช์มิกโฟลี่ มันช่วงแบบ ถึงปีประมาณ 2004 มั้ง นะครับ อันนี้คือชุดที่3เมื่อกี้ชุดแรก แล้วก็ W322 นะครับ ศึกหล่อครับ ปล้ำที่วอชิงตันดีซีกับชิคาโก อันนี้สนุกเป็นแผ่นเช่านะครับ W33323 ปล้ำที่ NC State University SmackDown นะครับ แล้วก็อันนี้ผมได้มาแผ่นสะดุดแผ่นที่2สะดุดตั้งแต่ต้นต้นเลยนะครับ ปล้ำที่ฮันวิลกับโคลัมเบียนะ เนี่ย เมื่อก่อน ศึก SmackDown พวกรอมันจะมีแบบนักมวยปล้ำยืน3คนนะ อันนี้ผมว่าจะหาใหม่ ศึกหล่อปล้ำที่ฮันวิลกับโคลัมเบีย แล้วก็ นี่ครับ ศึกหล่อครับมอเฮแกนซันอารีนากับพิตเบิร์ก ปี 2003 นะครับ ผมได้มาแบบมันเจาะปกเจาะหน้าปกนะครับ เจาะตรง WWE เจาะตรงรหัส number นะครับ แล้วก็ข้ามมาศึกใหญ่กันบ้าง No Way Out 2004 ครับ ศึกนี้เป็นการคว้าแชมป์ครั้งแรกของเอ็ดดี้ เกเรโรชนะบร็อกเลสเนอร์ครับ ได้แชมป์ WWE นะครับ แล้วก็ W328 ศึกรอครับ ปล้ำที่เพนซิลเวเนียกับฟาเยตวิลนะครับ ปกนี้ก็สวยอยู่ เป็นปี 2003 นะครับ ใช่ แต่อันนี้เป็นปี 2004 อันนี้ 2003 แล้วก็ W330 นะครับ ศึกรอปล้ำที่คลีฟแลนด์โอไฮโอ แล้วก็นี่ครับ ศึก SmackDown ครับ ปล้ำที่แอตแลนตาจอร์เจียนะครับ เป็น SmackDown แค่1ตอน แล้วก็มีแมตช์ก่อนเริ่มรายการนะ อันนี้เป็น W333 ศึกรอครับ ปล้ำที่บอสตันครับเบลมอนต์เท็กซัส เบลมอนต์เท็กซัส เท็กซัสอะไรนี่แหละ นะครับ แล้วก็ SmackDown ครับ ปล้ำที่ซานโจเซ่แคลิฟอร์เนียกับซานดิเอโกแคลิฟอร์เนีย W334 ผมมี2ชุด ก็ SmackDown ครับ ปล้ำที่แจ็คสันวิลล์ฟลอริดา เป็น SmackDown 1ตอน แล้วก็มี เป็นแบบ สารคดีครับ แผ่นที่2ศึก Raw ครับ W342 ปล้ำที่แอนาแฮมนะครับ กับแทมปาฟลอริดา นี่แมทฮาร์ดี้ชูเข็มขัดของเข็มขัด อะไรเนี่ย Cruiserweight ครับ ก็ปกนี้ครับ จอห์นซีนาเวิร์ดไลท์รวมฮิต W3345 เป็นรวมฮิตแมตช์การปล้ำแล้วก็มีสารคดีของจอห์นซีนานะครับ อันเนี้ย แล้วก็ปกนี้เป็นปกที่ผม อยากได้มานานมากครับ ศึก Raw ปล้ำที่เฮอร์ชีย์เพนซิลเวเนียกับ Penn State University ครับ เป็นหลัง Royal Rumble ปี 2004 นะครับ อันนี้เป็นภาพจาก Royal Rumble ที่คริสเบนวาได้นะครับ เนี่ย เป็น Raw ที่ผมอยากได้มาก นะครับ หน้าปกมันเป็นหลากหลายสีนะครับ ตรงสถานที่อะนะครับ เห็นไหม แล้วก็ W354 เป็น Judgment Day ปี 2004 อันนี้มีแมตช์ของ ไอเนี่ย JBL เจอกับเอ็ดดี้เกเรโรนะครับ แมตช์ที่ทำให้เอ็ดดี้แบบ หัวแตกแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรอะ เลือดเต็มเลยครับ เนี่ย สนุกมาก จัด Judgment Day นะ 2004 W357 ศึก Raw ครับ ปล้ำที่พอร์ตแลนด์กับเบเกอร์ฟิลด์ อันนี้เป็นทางด้านของ ไอ้นะพวกล็อบคอนเวย์กับ ลาเรซิตตองอะไรนั่นน่ะ ลาเรซิตตองที่เขาพูดกันนะครับ ศึก Raw ครับ ปล้ำที่ฮิวรหัสอะไร 370 ศึก Raw ครับ ปล้ำที่ฮิลตันเท็กซัสกับชิคาโกอิลลินอย ปกตั้งนะ เริ่มเข้าสู่ยุคปกตั้งแล้ว แล้วก็ Smack แล้วก็ The Great American Bash ปี 2004 นะครับ ปล้ำที่ Scope Arena ที่นอร์ฟอล์กนะครับ สนามชื่อ Scope Arena นะ แล้วก็ศึกรอครับ W นะครับ W386 ริดมอนกับไมอามี่ W389 ชุดเนี้ยหน้าปกมาจากศึกอาร์มาเกดดอนปี 2003 นะครับ อันนี้แมตช์เป็นแมตช์ที่ยูจีนโดนกระทืบนะครับ โดยกลุ่มพวกนี้แหละ TBS พวกบาติสต้านี่นะครับนี่แหละครับ ไปรุมกระทืบยูจีนมันมีแมตช์หนึ่งนะผมจำไม่ได้ละแต่ยูจีนโดนกระทืบนะครับ โดนกระทืบแบบเละเลยอะ W397 No Mercy ครับ 2004 W3310 รอครับ ปล้ำที่ออสติน เท็กซัส แล้วก็ศึกรอครับ WC17 เป็นช่วงไป 2005 นะครับ บีโรซี่ มิสซิสซิปปี นะครับ น่าจะ 2005 นะ ก่อนศึกแบบ New Year Revolution อะ 2005 แล้วก็ต่อครับ New Year Revolution 2005 เป็น Elimination Chamber ครั้งที่ 3 ของ WWE แล้วก็ข้างหลังครับ นี่ SmackDown ครับ WC26 มอนทรีออลแคนาดา No Way Out ครับ 2005 WC34 แล้วก็ WC48 รอปล้ำที่ซาวันนา แล้วก็ WC59 ปล้ำที่อนาแฮมแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ The Best Wrestler ครับที่เพิ่งได้มาใหม่ ปี 2005 คาริโต รวมฮิตคาริโตกับเอ็ดดี้เกเรโรครับ WC79 No Mercy ครับ WC91 ชุดแรกมี 2 แผ่น แล้วก็ WC92 ชุดที่ 2 ก็มี 2 แผ่น นี่เป็นด้านหลังนะครับ แล้วก็อีก3แล้วก็นี่ครับ Raw ครับปล้ำที่โมเฮแกนซันคาสิโนเป็น WC93 จะมีคู่บอกนะครับด้านหลัง จะมีคู่บอกว่าใครเจอใคร จะมีคู่บอกว่าใครเจอใครนะครับเราสามารถดูได้ WC96 ครับ WC97 อันแรกเป็นปล้ำที่มอนทรีออลอันนี้หายาก ปกพวกนี้จะหายากครับอันนี้เป็นปกสุดท้ายของศึก Raw ปล้ำที่แฮมตัน นะครับ นะ Collision Course ครับมันคือศึกหนึ่งอะของปี 1996อะ มันไม่ใช่ชื่อศึก Collision Course นะ W515 ครับ เนี่ยนะ แล้วก็ DVD มวยปล้ำครับที่ผมได้มาฟรีจากพี่คนหนึ่ง No Mercy ครับปี 2003 แล้วก็ WrestleMania ครับ 20 แต่ว่า WrestleMania ได้มาแค่แผ่นที่2ขาดแผ่นหนึ่งกับแผ่น3ครับแล้วก็ขาดตัวกล่อง WrestleMania ขาดตัวกล่อง WrestleMania 20 นะครับ ก็วันนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าผิดพลาดอะไรขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ